สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ นี่ค่ะ รับลูกสาวเป็นแม่บุญธรรมมาแล้วค่ะเดินไปรีบปีเลยดูค่ะดู อีนางตัวเล็กค่ะ ดูสองตัวเลยค่ะ อือหือ อืม นี่ลูกอ่ะเห็นไหม เข้ามาทักทายแล้วค่ะ อืมเขากำลังดมกันอยู่ อือหือ ดมน้องกันอยู่ใหญ่เลย วิกกี้ วิกกี้ ดูวิกกี้ <laughs> ลีโอก็มาด้วย แมวมาหมดเลย มา welcome ลูกมา โอ้ลีโอไปไหน โอ้ดูเขากำลังดมค่ะ เขาดม อุ้ยเขาก็น่ารักกันนะ That's surprise you know.
Well, you know Vicky's good one.
วิกกี้ she loves the puppy ลีโอก็มาด้วยอ่ะลีโอลูกให้ก่อน อ๋อ มา welcome home กัน <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย